ขอ เจริญพร ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาร่วม ศึกษาหาความรู้แล้วก็ ทำแบบประเมินออนไลน์ในเรื่องของ กฎหมาย อาตมาภาพพระครูวินิธร สุริยาสุริโย คงคาไหว ด็อกเตอร์ ก็เป็นประธานหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิเขตนครศรีธรรมราช เป็นโครงการที่ทางหลักสูตรนิติศาสตร์นั้นได้ มีการ พูดคุยกันกับอาจารย์ประจำหลักสูตรว่าเราจะบริการวิชาการด้าน ความรู้เกี่ยวกับด้านของกฎหมายในเรื่องต่างๆ โดยอาจารย์ประจำหลักสูตรหรืออาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรทั้ง ห้าท่านเนี่ยก็จะแบ่งเรื่องราวกันไป ตามสัปดาห์ต่างๆ แล้วก็จะมีวุฒิบัตร แบบระบบออนไลน์พอทำเสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะออกมาเป็น วุฒิบัตรให้เลยเป็นวุฒิบัตรนะครับ ถือว่าเราได้มาฝึกฝน เรียนรู้อบรมด้วยตนเองศึกษาอิสระนะ แล้วก็มา มาทดสอบแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าต้องใช้ความพยายามสูงก็เลยมีโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็มอบวุฒิบัตรให้เพื่อเป็น เขาเรียกว่าตัวการันตีว่าเราได้มาศึกษาแล้วในวิดีโอนี้ โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันแรกที่อาตมาภาพ ได้ มารับผิดชอบในเรื่องของ กฎหมายทั่วไป โดยกฎหมายทั่วไปแบ่งออกเป็นเรื่องๆดังนี้นะ ก็คือ เรื่องตอนแรกเลยก็คือทำไมประเทศไทยต้องมีกฎหมาย ทำไมประเทศไทยต้องมีกฎหมายเนี่ยมันมีความ สำคัญและมีความจำเป็นขนาดไหนยังไงที่จะต้องมีกฎหมาย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีกฎหมายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยมันจะทำให้มีความวุ่นวายยุ่งยากยังไง อันนี้เราจะมีคำตอบท้ายคลิป แล้วก็จะให้ทุกท่านนั้นได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมไปถึงมีการทำแบบทดสอบเพื่อรับวุฒิบัตรหลังจากนี้ โดยให้ท่านติดตามทุกอาทิตย์เลยนะ จะมีออกมาทุกอาทิตย์เลย ใครที่ชอบสะสม เรื่องของวุฒิบัตรก็สามารถที่จะ มาเข้าร่วมกับโครงการของเราได้ โดยจะมีอาจารย์หมุนเวียนกันทั้ง ห้าท่านเนี่ยมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทุกทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์ครับ เอ่อก่อนที่จะตั้งคำถามว่าทำไมประเทศไทยนั้น คือคือทำทำไมประเทศไทยต้องมีกฎหมาย ก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ในประเทศไทยของเราเนี่ย เป็นประเทศที่มีจารีตประเพณีมาอย่างยาวนาน แล้วก็ มีพระมหากษัตริย์ทรงปกครอง แล้วเมื่อมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของ การค้าการขายอะไรต่างๆพวกนี้ก็จำเป็นที่จะต้องมีกฎหมาย ให้มันทันสมัยมากขึ้น โดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทยที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ล่าสุดเลย ก็คือตอนที่ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เนี่ย เป็น บิดาของ กฎหมายไทยเลยซะด้วยซ้ำนำความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาให้เพราะว่าถ้าเกิดว่า มีการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นมาเนี่ยแล้วไม่มีการ เอ่อ ลงโทษลงทัณฑ์เนี่ยมันมันก็ทำให้ สังคมอยู่กันอย่างลำบากและในช่วงนั้นเนี่ยเรามีคนต่างประเทศเข้ามาด้วย ก็เลยทำให้ ประเทศไทยนั้นต้องมีกฎหมายที่เป็นสากลเพราะไม่เช่นนั้นคนต่างชาติเขาไม่ยอมที่จะขึ้นศาลของประเทศไทยก็เลยจำเป็นจะต้องพัฒนาปรับปรุงตรงนี้ขึ้นมา ก็ต้อง ขอบคุณ ท่านเป็นอย่างสูงที่ได้นำความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในประเทศไทยนี้ เรามาดูของความหมายของกฎหมาย ว่า กฎหมายก็คือข้อกำหนดความประพฤติของบุคคลที่ต้องประพฤติตามโดยไม่มีทางเลือก ซึ่งมีลักษณะเป็นลายลักษณ์อักษรหรือตามจารีตประเพณีก็ได้ ในที่นี้เนี่ย ประเทศไทยเนี่ย ใช้ระบบกฎหมาย Civil Law ก็คือเป็นกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษร ต้องมีการกำหนดว่าอันไหนผิด ลงโทษแบบไหนอย่างไร ถึงจะมีบทลงโทษแล้วก็ได้รับตามความผิดนั้นๆนะประเทศไทยใช้ระบบกฎหมาย Civil Law นะแล้วก็เรามาดูกันว่าลำดับต่อไปมันมันมีอะไรบ้างอาจจะอธิบายให้เข้าใจ ก็คือกฎหมายเนี่ยเป็นข้อบังคับของรัฐ พอเป็นกฎหมายเสร็จกฎมันมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นกฎ เอ่อกฎกฎศาสนากฎอะไรต่างๆพวกนี้มีเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเป็นกฎหมายเนี่ย ต้องเป็นข้อ บังคับของรัฐรัฐก็คือแต่ละรัฐจะมีกฎหมายไม่เหมือนกันรัฐประเทศไทยเราก็ เพิ่งมีการยกเลิก เกี่ยวกับเรื่องของพืชกระท่อมไปว่าให้ถูกกฎหมายแล้วอันนี้เป็นต้นครับ กฎหมายบังคับเฉพาะทางกายเท่านั้นเช่นถ้าทำผิดขึ้นมาไปล่วงละเมิดใครขึ้นมาหรือไปละเมิดทรัพย์สินของใครไปแอบขโมยของใครขึ้นมาเนี่ย ก็ต้อง เอ่อบังคับได้ทางกายเท่านั้นถ้าเขาคิดแต่เขายังไม่ทำเราไม่สามารถไปไปทำอะไรทางด้านความคิดเขาได้ อันนี้อันนี้พอจะเข้าใจนะหมายถึงว่ามันเป็นทางกายเท่านั้น คิดออกมานี่ยังไม่เป็นไรแต่พอคิดออกมาแล้วไปไปทำเขาสมมุติว่าคิดจะลักขโมยขี้ยางบ้านเพื่อนสักสองสามแผ่นอย่างเงี้ยไม่ใช่ขี้เอ่อเป็นเป็นแผ่นยางถ้าขี้ยางมันเป็นพลกใส่กับเอ่อตัวตัวกะลาอ่านั่นขี้ยางนะครับ เอ่อพอคิดเสร็จปุ๊บ ถ้ายังไม่ทำยังไม่ผิดบังคับไม่ได้แต่ถ้าเกิดคิดเสร็จแล้วไปทำอันนั้นน่ะถึงจะผิด สำลิดผลและบังคับทางกายเท่านั้น มีบทลงโทษถ้าฝ่าฝืน ถ้าเกิดว่ามีการฝ่าฝืนขึ้นมาเนี่ยกฎหมายความหมายของมันคือชัดเจนคือต้องมีบทลงโทษกำหนดไว้ชัดเจนว่าถ้าลักขโมยต้องลงโทษยังไงได้รับยังไงเป็นต้น ส่วนต่อมาก็คือรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในประเทศไทย กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐธรรมนูญเป็นเป็นกฎหมายที่สูงสุดของประเทศนั้นๆประเทศไทยของเราก็ยี่สิบกว่าฉบับแล้วนะครับแล้วก็ความไม่รู้กฎหมายไม่เป็นไม่เป็นข้อแก้ตัวเราเราจะบอกไม่ได้ว่าเอ๊ะดิฉันไม่รู้นะว่ามีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาอ้างไม่ได้คือไม่รู้ว่ามีกฎหมายบางกำหนดบังคับว่าการการทำร้ายคนเนี่ยมีความผิดอ้างไม่ได้ ต้องรับผิดทั้งนั้นเลยถ้าว่ากฎหมายเป็นการกำหนดไว้เขียนไว้ระบุไว้ชัดเจนจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้นะกฎหมายดีกว่าจารีตประเพณีจารีตคืออะไรจารีตคือวิถีชีวิตเพราะฉะนั้นจารีตณที่นี้คือวิถีชีวิตถ้าเราใช้วิถีชีวิตแบบตามๆกันมาเป็นต้นว่าจารีตประเพณีในการทำบุญเดือนสิบอย่างเงี้ยถ้าใครไม่ทำบุญเดือนสิบผิดกฎอะไรต่างๆพวกนี้อันนั้นไปบังคับไม่ได้เพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยย่อมดีกว่าจารีตประเพณีคือเขาบังคับให้ชัดเจนมันเห็นแล้วว่าถ้าเกิดว่าผิดข้อนี้ผิดผิดการที่ไม่ทำแบบนี้มันจะต้องเดือดร้อนคนอื่นแน่นอนเพราะฉะนั้นสังคมไทยหรือประเทศไหนๆก็แล้วแต่เนี่ยจำเป็นจะต้องมีกฎหมายตรงนี้ขึ้นมาเพราะมันดีกว่าจารีตประเพณีกฎหมายแตกต่างจากกฎอื่นๆเพราะมีสภาพบังคับเนื่องจากต้องปฏิบัติโดยไม่มีข้อแม้ในส่วนสำคัญของข้อนี้ก็คือว่ากฎหมายเนี่ยมีความสำคัญมากๆมันแตกต่างจากกฎอื่นๆที่บอกไปเบื้องต้นแล้วเป็นต้นว่าถ้าเกิดว่ากฎอื่นๆกฎบ้านอย่างเงี้ยไม่กวาดบ้านไม่ถูบ้านกฎของบ้านนะกฎระเบียบของบ้านไม่กวาดบ้านไม่ถูบ้านต้องเป็นยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคือมันมันก็เป็นสภาพที่บังคับกันในในครอบครัวแต่ถ้าเป็นกฎหมายแล้วเนี่ยอันเนี้ยเช่นยกตัวอย่างว่ามีการบังคับว่าห้ามฆ่าคนตายโดยเฉพาะยิ่งกรณีล่าสุดที่มีการคลุมถุงพลาสติกแล้วก็จนเขาขาดใจตายอย่างเงี้ยอันนี้ก็ส่อเจตนาชัดเจนเลยว่ามีการมีการละเมิดในชีวิตของผู้อื่นการคลุมถุงพลาสติกคลุมหัวแล้วก็มีเขาก็ถามว่ามีเจตนาฆ่าหรือไม่คำพิพากษาฎีกาที่ ห้าพันสามร้อยสามสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยมีการวินิจฉัยมาอย่างชัดเจนว่า มีเจตนาในการที่จะฆ่าแน่นอน เพราะว่าการคลุมถุงพลาสติกเนี่ยย่อมรู้แล้วว่าจะทำให้เขาขาดใจเป็นการทรมาน เพราะฉะนั้นคำฎีกานี้ก็เลยตัดสินมาว่าเจตนาฆ่าแน่นอน อันนี้ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมที่จะส่งมาให้ท่านนั้นได้รับรู้รับทราบ เอาละวันนี้เราขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน สไลด์นี้เป็นสไลด์ที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นขอให้ท่านได้ศึกษาแล้วก็ดูในวิดีโอ รวมทั้งจะได้มีการไปทำแบบทดสอบได้อย่างถูกต้องชัดเจนและรับวุฒิบัตรต่อไป